วันนี้มาผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ มารับชมกันนะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบ ค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาผัดกะเพราหมูกรอบ นึกอะไรไม่ออกก็มีหมูสามชั้นย่าก็เลยทอดแล้วก็ ผัดหมูกรอบชามหนึ่งเลยอะเนี่ย ในตู้เย็นมันมีหมูสามชั้นไง เดี๋ยวเอาพริกก่อน มันมีครบหมดแล้วกะเพราของเราก็มีเก็บที่ต้น พริกยักษ์ก็ตำใส่ฟิตไว้ แล้วก็แช่น้ำไม่นานนะเนี่ย อุ้ย แค่แรงไป เอาพริกใส่สัก2ช้อน เลยนั่นกระเทียมไว้หน่อยนึง ให้กระเทียมหอมหน่อย แล้วก็ใส่หมูเนี่ยพริกยาตำแล้วใส่พริก แข็งไว้เอาออกมาตั้งแต่ครึ่งคืนน่ะ อันนี้ย่าแกงตอน7 โมง ผัด หลานจะกินข้าวไง ก็เลยต้องมาจับผัด ทอดไว้ตั้งแต่ดึกกระเดินน่ะวันนี้ย่านอนไม่หลับ ย่าก็เลยลุกมา นอนไม่หลับย่าก็นึกถึงเรื่องกินอย่างเดียวเลยอ่ะ ย่าก็นึกว่าเดี๋ยวต้องทำกับข้าว ก็เลยมาทอดหมูสามชั้น ว่าผัดกะเพราให้หลาน ใส่ไปหมดไปเลย หอมกระเทียมมากเลย ได้ข้าวไหมล่ะ ให้หลานไปซื้อข้าวมาข้าวถุงละ5 บาท เดี๋ยวใส่พริก2ช้อน แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเผ็ดเกินไปแล้ว ไม่อร่อย ใส่น้ำตาลก่อน ช้อนหนึ่ง น้ำมันหอย หน่อยนึง ชูรสก่อน ใส่ครบเครื่อง น้ำปลายังไม่ใส่อ่ะเพราะซอสหอยมันจะเค็มนะ กินยันเย็นนะเนี่ย เยอะ ทีนี้หมูแพงมากเลยนะหมูสามชั้นเนี่ย แพงกว่าหมูเนื้อแดงอีก ที่แรกว่าจะผัดตอนเย็นนึกว่าหลานเขายังไม่ตื่นตื่นสายหน่อย แล้วก็ตื่นมาแต่เช้าเลยวันนี้ ย่าก็ผัดข้าวกินไปแล้วไงผัดข้าวไข่กินไป ก็เลยอันนี้ก็กินไม่ได้แล้วล่ะเพราะอิ่มแล้ว ชิมซะหน่อยก่อน ว่ารสชาติเป็นไง ต้องชิมเนื้อมันถึงจะรู้รสนะ น้ำมันไม่มีไง น้ำมันมันออก ต้องใส่น้ำหน่อยอ่ะ ใส่รสดีหน่อย ก็หอมนะ ชิมได้หรือเปล่ามันจะร้อน มันจะร้อนไง ใช้ได้แล้ว รสดีหมูเค็มมาดีแล้ว ใบกะเพรา มันมีพร้อมอยู่แล้วไงใบกะเพราก็เก็บที่ต้นแหละ เพราะย่าชอบปลูกกะเพราไง อร่อยและอร่อยมากเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดเสร็จแล้วใส่กะเพราเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ